สวัสดีค่ะ เราจะไปที่ คอนเทนต์ใหม่นะคะ หรือเก่าสำหรับเพื่อนๆค่ะ สำหรับท่านที่แวะเวียนมาทั้งเก่าและใหม่ขอบคุณที่ ยังติดตามสนับสนุนกันอยู่นะคะกายใจแข็งแรงทุกท่านค่ะ เรามาเริ่มกันที่ ราศีมังกรแม่ธาตุดินกับ ศีลเสมอมาเจอกันนะคะ สำหรับแรกเนี่ย ชาวมังกรเป็นผู้มีศีล แน่นอนนะ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ เราอ่านเชื่อมโยงกับดวงดาววันที่ 31 กรกฎาคม 2565 ค่ะ ว่าแล้วแม่ล่ะ ผู้มีศีลค่ะเป็นผู้ทรงศีลนะคะ ผู้ค้นพบตัวตนของตนเองแล้วนะคะเอาหน่อยแล้วกันนะไหนก็ต้องก็ เด้งมาแล้ว นะ ความสุขสงบมาเยือนนะคะด้วยประสบการณ์นะผ่านร้อนหนาวมานะคะ การงานค่ะเป็นผู้ รู้ในสิ่ง เร้นลับนะคะ ศาสตร์วิชาเก่าแก่เร้นลับลี้ลับเนี่ย มีการเงินจากด้านนี้ สดใสมากเลยนะคะ มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน อ่อนโยนค่ะเอาใจใส่ รักในสิ่งที่ทำ ยินดีรับใช้ ค้นพบตัวตนของตนเองขยายผลการงานออกไปนะคะงานนี้ก็ ขจรกระจายออกไปนะคะความสุขสงบมาเยือนที่ดิ้นรนไขว่คว้าก็คือสุขใดไหนเล่าจะเท่าความสุขสงบนะคะ จันทร์ชมตรูพุทธนงเยาว์นะมรดกสืบทอดมายศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็มีสตรีนารีมาสนับสนุนการค้านี้นะคะ ตนเองก็ยศศักดิ์ตำแหน่งนี้ก็รุ่งเรืองมากเลย สดใสกับการเงินนี้ก็ได้ก้อนโตเลยนะคะ เชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้าน ว่าแล้วที่เด้งมานี่เขาอยากให้มาอยู่ตรงนี้นะ คนมีจินตนาการดีนะคะ มีสมาธิจิตสูงนะคะก็ได้ทำงานอยู่เบื้องหลังนะ งาน work from home ค่ะงานติดต่อสื่อสาร กับญาติมิตรทั้งไกลนะ จิตวิญญาณผู้เข้มแข็งนะคะด้วยปัญญาความสามารถนะ พระพฤหัสเป็นสามกับลัคนาเนี่ย ได้ติดต่อ การสื่อสารออนไลน์ทางไกลนะก็ทำให้ได้ พบกับ นะจิตวิญญาณทั้งกายและใจเข้มแข็งนะคะ คนเชื่อมั่นในตนค่ะ งานนี้ก็อยู่เบื้องหลังนะมีผู้คน มาเกี่ยวข้องมากมายนะต่างที่ต่างถิ่นมานะคะเพื่อนนะเพื่อนค้าไกลๆเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติด้วยนะ งานจินตนาการนะทำกลางค่ำกลางคืนเนี่ยเข้มแข็งมาก นะก็มีการเงินเข้ามาจากบริวารตนเองก็มีเก็บออมนะ การเงินรายได้นะบุตรหลานบริวารนะมาร่วมสนับสนุน การงานอาชีพที่ยินดีรับใช้นะคะ อันนี้ คนมีศีลนะถึงจะได้มาเจอกัน นะอันนี้ก็มีคนแปลกหน้าแปลกถิ่นนะ คนไม่หวังดีประสงค์ร้ายนะเข้ามาปะปนด้วยนะคะ ไปดูค่ะ ดูที่ คนรักเก่าก่อนเลย นะ อันนี้แหละไพ่สำรับเก่า ของครั้งเลยค่ะ ศีลเสมอมาเจอกัน มีไหมมีศีลไหม คนรักเก่าก่อนนะคะ นี่ คนรักเก่าจริงด้วยเพื่อนเก่ากันค่ะสัจจะนะคะเพื่อนเก่านะคะ นะ ที่อยู่เบื้องหลังนี่แหละค่ะไม่โปร่งใสไม่ชัดเจน เนี่ยเห็นไหมเป็นอสุรินราหูนะเพื่อนเก่าเนี่ย เนี่ย มีเกณฑ์ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ คนที่ มีเสน่ห์นะคะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามโดยไม่เปิดเผยนะคะ เป็นคนมีความอยากนะ อยากได้อะไรอยากได้ลาภนะ เพื่อฐานะที่มั่นคงนะแล้วก็มีเกณฑ์ชาวต่างชาติจริงด้วย นะ ท่านพี่นะคะเพื่อนเก่าเนี่ย ผู้มีประสบการณ์โอ้เศรษฐีค่ะ นะ อันนี้ศีลไม่เสมอเลยนะเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นเยอะ เขาเนี่ยมีการเงิน จากการงานที่เชี่ยวชาญนะเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามนะคะ สิ่งที่ได้มาแล้วก็ได้แต่งงานแล้วนะคะ มีคู่แล้วค่ะ คนรักเก่าค่ะ ขยันค่ะคนเชี่ยวชาญในงานเฉพาะด้านค่ะ พันมั่นคงกับลาภ การเงินนี่ก็ได้ มาจากเกี่ยวข้องกับ ตำแหน่ง สถานที่ ทำมาหากินนะเกี่ยวข้องกับ ขายของร้อนๆนะคะอาหารของกินของร้อนๆนะ การเงินนี้มั่งคั่งร่ำรวยยิ่งขยันหาก็ยิ่งมีนะเห็นไหม มีผู้ไม่ดีประสงค์ร้ายเข้ามาป้วนเปี้ยนเขาตลอดเลย จะขยายผลความสัมพันธ์ออกไปนี่ก็ นะเขาว่าถ้าถามว่าเพื่อนที่เดินอยู่ นั่นน่ะเขาเป็นยังไงก็นั่นแหละเขาก็ว่าเป็นคนไม่ดีไปกับเขาด้วยนะ เห็นไหม คนตัวจริงก็มี แต่ไปขยายผล กับคนไม่ดีประสงค์ร้ายนะ มีคุณพ่อคุณแม่คุณทุนหัวอยู่แล้วนะแต่งงานแล้ว ร่วมกันงานอาชีพ งานสตรีนารีอุปถัมภ์นะ แต่งงานแล้วก็แต่งอีกนะนอกสมรสนะ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามเจ้ากรรมนายเวรคือใครก็คือเรา ศีลขาดนะคนเก่า ไปต่อกันที่ คนรักใหม่คนรักใหม่เป็นไงมั่ง เนี่ยสำรับใหม่อะไรกันเนี่ย ศีลเสมอมาเจอกันค่ะ อันนี้อสุรินราหูนี่ไปเกี่ยวข้องกับลาภนะอังคารราหูครูท่านทักไว้นะปรารถนาลาภ การเงินรายได้ จากของคนอื่นเขานะ ไปเจอคุณหญิงคุณนายคุณชายอ้วนๆนะ เพื่อนร่วมงานเขานะ เขานี้ก็แต่งงานแล้วเป็นคน นิสัยไม่ดีประสงค์ร้ายด้วย ไปหมายปองคนที่แต่งงานแล้ว คนมีเจ้าของแล้วค่ะ นะไม่พอค่ะ ทำตามอารมณ์นะคะ ขาดศีลธรรมนะคะ ก็พบกับ เสียรู้แล้วนะ คนรักใหม่ค่ะศีลเสมอมาเจอกัน เจอกันใหม่ คนนี้เข้าท่าอยู่นะ นี่แหละนี่ เหมือนกันเลยกับชาว โอ้ เหมือนกันเลยกับชาวมังกรนะ เป็น The Sun นะ คนไกลค่ะ คู่เลยอาทิตย์เล็งลัคนามังกรคนนี้แหละ ศีลเสมอมาเจอกันรักสดใสค่ะ รักจริงหวังแต่ง เพราะว่าแม่บ้านแม่ศรีเรือนมีธุรกิจของตนเอง ชีวิตลงตัวแล้วค่ะ balance แล้ว นี่แหละ ศีลเสมอมาเจอกันค่ะคนใหม่ตื่นเต้นนะ ความรักสงบมาเยือน ว่าแต่ละว่าเขาผ่านร้อนผ่านหนาวมาผ่านการแต่งงานมาแล้วมีลูกติดมาด้วยลูกชายกันเนี่ยนะ ผู้ค้นพบตัวตนของตนเองเป็นบรมครูผู้อย่างรู้นะคะความสุขสงบมาเยือนนะคะ อันนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วก็มีมรดกตกทอดมา จันทร์ชมตรูพุทธนงเยาว์เนี่ยเป็นผู้ได้รับการอุปถัมภ์ จากสตรีนารีอุปถัมภ์ธุรกิจนี้เขาก็สดใสนะคะมีชื่อเสียงเป็นศิลปินผู้โด่งดังนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ที่มีโครงการระยะยาวนะคะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันนะคะ มีโครงการระยะยาวนะ มุ่งไปที่การค้าหาการเงินรายได้จากปัญญาที่แตกฉานเฉพาะด้านปิดจ็อบแล้วค่ะ คนศีลเสมอมาเจอกันนะคือคนรักใหม่นี่แหละนะวัยก็ใกล้เคียงกันเกือบเท่ากันค่ะ ค้นพบตัวตนของตนเองนะว่าแต่ว่านะเขานี่ก็เป็นเพื่อนเก่านะห่างไกลกันไปแล้วนะคะ นะ เก็บตัวค่ะ นะทั้งสองฝ่ายนะ รักและคิดถึงกันนะคะ แอบรักแอบหมายปองกันมายาวนาน เพื่อนเก่ากันนะคะ วันเวลาผ่านพ้นไปตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนนะคะติดต่อกันทางไกลนะ รักและคิดถึงกันนะคะ ห่างไกลกันไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ 8 เมษายน ปี 2565 ยาวไป1 ปีเต็มเลยนะคะ เพื่อนเก่าค่ะเหนียวแน่นมั่นคงติดต่อกันทางไกลติดต่อกันทางจิตวิญญาณนะคะ ส่งข่าวถึงกัน โดยรักและคิดถึงนะ ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกันให้แนวโน้มนี้ แนวโน้มให้กับ เพื่อนๆมังกรนะคะ พบคนศีลเสมอมาเจอกันนะ อันนี้รักจริงหวังแต่งรักเดียวใจเดียว รักมังกรนะคะคิดเหมือนกันเลยค่ะ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันนะคะเพื่อนเก่ากันค่ะ วันเวลาผ่านพ้นไปตอนนี้เราก็แก่ กันทั้งคู่แล้วนะ ก็มุ่งไปที่การงานรายได้ธุรกิจที่ ได้ทำการงานอยู่เบื้องหลังได้ทำงานเหมือนกันเลยค่ะงานจินตนาการลึกซึ้งค่ะ เหมือนพระจันทร์ที่ถูกเมฆบดบังเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ชอบถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ เป็นความรัก เงียบๆนะคะรักแบบ ผู้ใหญ่มาเจอกัน แนวโน้มค่ะ คู่ค่ะ ราชินีพระจันทร์คนรักเนี่ยเป็นคนทางไกลค่ะ เหรียญก็มีสองด้านมีข้างขึ้นก็มีข้างเรนนะการงานนี้ก็ได้มรดกตกทอดนะ ชาวมังกร มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับอีกฝ่ายบุญเก่ายิ่งถือศีลปฏิบัติธรรมศึกษาเรียนรู้ใฝ่รู้ ก็ยิ่งได้พบกับเทวดานางฟ้า นำสิ่งดีๆมาให้นะโลกใบนี้ก็ได้พบกับ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างประเทศนะตนเองก็เข้มแข็งเทวดานางฟ้าคุ้มครองได้พบคู่ก็มีเกณฑ์ เป็นคนต่างที่ต่างถิ่นนะคะ ราชินีพระจันทร์ พบคนพบคู่อยู่หนทางไกล พบแล้ว ก็ ยินดีนะ ยินดีแก่กันและกันนะ สิ้นสุดการรอคอยนะโลกใบนี้ชาวมังกรได้สร้างขึ้น ด้วย ปัญญาความรู้ความสามารถ หมุนมาให้เจอกันอีกครั้งในรอบ30 ปีต่อมาได้พบกันเนื้อคู่ นะ นี่แหละคือ ชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะคะตนเองก็ได้ ยินดีรับใช้กับการงานที่เป็นแพทย์หมอพยาบาลงานนี้ก็ได้ทำการค้า กับการงานต่างประเทศนะ ต่างถิ่น ด้วยปัญญาสมองดี มีความสุขมาเยือนอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะอันนี้ก็จะมีเกณฑ์มีรถหลักทรัพย์บ้านที่ดินของตนเองด้วยปัญญาที่ สั่งสมมาแล้วก็ เรียนรู้ต่อไปนะเป็นผู้ใฝ่รู้นะคะ ก็ สำเร็จกับการงานรับราชการทำมายาวนานนะฉลองความสำเร็จกับกรรมอาชีพนะคะนะกรรม ทำด้วยรักเลยนะคะอ่อนโยนดูแลเอาใจใส่ด้วยประสบการณ์ที่มีสิ่งที่ได้มาก็คือความสุขสงบนะ เทวดาจัดสรรให้นะพอใจในสิ่งที่มี ยินดี ก็ไม่ประมาทนะได้ติดต่อค้าขายต่อไปรุ่งเรืองก้าวหน้ากับ วัฏจักรหมุนเวียนมานะคะ ก็ได้พบกับ ความสำเร็จและชื่อเสียงนะคะเสาในเรือนเสาทับลัคนา หมุนรอบมาเจอ กับ คู่ศีลเสมอมาเจอกันนะมาเจอกันเนื้อคู่คู่แท้ รักทางไกลค่ะ ราชินีพระจันทร์นี่ก็คู่ทางไกลนะคะ มาเจอกันก็ส่องมาที่ชาวมังกรนะผู้ได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จ อุดมสมบูรณ์ ติดต่ออ่านข้อความส่งถึงกันต่อไปค่ะ คนมีศีลเสมอมาเจอกันค่ะ